นี่ <laughs> นะคะพี่น้องค่ะ ซั้วขนมเส้นของแท้ใส่กุ้งสุก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทั้งต่างประเทศ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีอัลฟัลฟ่านะคะ พี่น้องกินตำขนมเส้นใส่แซลมอนชิ้นบักย้อยมา แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งที่อวบๆใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะ ใหญ่บ่ อวบดีดี ก็เลยอยากมาอ้างหมู่เจ้านะคะ พี่น้องค่ะ พี้ยอดใหญ่ๆเลย วางใส่กับบ่คัก มาเด้อพี่น้อง ตำซั้วขนมเส้นของแท้ใส่กุ้งสุก แซลมอนชิ้นบักใหญ่มากนะคะ พี่น้อง ใส่อีปูสดมาพร้อม ปู ว้าย เฮาข้าง พี่น้องเพิ่นถามว่า อัลฟัลฟ่าอยู่ไทยมีไหม มีบ่พี่น้อง กุ้งสุก เล่นเกมพี่น้อง โซกับอ้อมแอมอ้อมแอมเนี่ย บ่ต้องว่าแอ๊บแบ๊ว เฮ็ดทรงอื่นบ่เป็น <laughs> คือพี่น้องเพิ่นบอกว่า น้องเหวินอย่ามัดผมขึ้นแบบจั่งซี้ว่าซั่น มันดึงผม มันยังเฮ็ดให้แบบว่ามันรั้งผมขึ้นไป บัดนี้คนบ่ซ่างแหมพี่น้อง จักสิเฮ็ดแบบจั่งใด เพิ่นเลยเฮ็ดปุ่มขึ้นไว้จั่งซี้ พี่น้อง ยามมันกินมันก็สังเกตเบิ่งอยู่เด้ว่าเจ้าของตามันน้อยลงน้อยลง <laughs> มันเป็นแบบย้านมันเข้าตาแหมพี่น้อง ยามกิน เสียวขนาด เออ หั่นล่ะ มันเสียว เลิศ พี่น้อง แซ่บ แซ่บแฮง เอาพี่น้อง เผ็ด ดอกสุดท้ายจังคัก เผ็ดแฮง มันกะเฒ่าบ่ กะเฒ่า คนน่ะมันเฒ่าพี่น้อง ผมน่ะไม่ได้ทำให้ตัวเองมันอายุ บ่ได้ว่าเฮ็ดทรงนี่แล้วเจ้าของสิแบบแอ๊บแบ๊วเป็นเด็ก บ่ แค่ไม่มีทรงจะทำเฉยๆนะคะพี่น้อง เฮ็ดผมบ่เป็นนะคะ ความหมาย มาที่นี่กะ นั่นแหละพี่น้อง คันซ้ำสิมามัดผมแล้วเด็กเลยจังซี้นะ หมอศัลยกรรมตกงาน ไม่มีงานแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แม่นหรือเขาเจ้ารวย เอาพี่น้อง บ่ยังบ่ถึก เซาเว้าก่อน เซาเว้าก่อน <laughs> เพิ่นเบรกแล้ว เว้าบ่ดี ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสู่ผู้สู่คนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ